สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับกับ Mr.Jodoi Channel นะครับ ผมอาจารย์ดอยนะครับ วันนี้ก็มาต่อในหัวข้อ OSI Layer วันนี้จะพูดถึง layer ที่ 4 Transport Layer นะครับมาเริ่มต้นเลยนะครับ Transport Layer เนี่ยก็จะพูดถึงโปรโตคอล2ตัวก็คือตัว TCP และ UDP สิ่งแรกที่เราต้องรู้ก็คือว่า 2 ตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับแล้วทำงานยังไง ตัว TCP UDP เนี่ยพอนึกถึงโปรโตคอล layer ที่ 4 นะครับก็ตามชื่อแล้ว Transport Layer ก็พูดถึงเรื่องของการขนส่งนะครับเพราะฉะนั้น layer ที่4เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ layer ข้างบนก็คือแอปพลิเคชันโดยตรงนะครับทีนี้ก่อนพูดถึงจะมีคำศัพท์สองคำศัพท์ก็คือคำว่า connection oriented นะครับ กับ connection less นะครับ สองคำศัพท์นี้ที่จะเกี่ยวข้องโดยตรงผมพูดถึงการส่งข้อมูลแบบ connection oriented ก่อนก็สมมติผมมีต้นทางคือ source นะครับอันนี้ปลายทางเป็น destination นะครับ การส่งข้อมูลแบบ connection oriented เนี่ยต้นทางส่งหาปลายทาง ปลายทางก็มีการตอบกลับมาก่อนทุกครั้งนะครับทีนี้มีการสร้างเส้นทางขึ้นมาคือจะบอกว่ามีการส่งข้อมูลต่อไปซึ่งจะบอกว่าแอปพลิเคชันไหนก็แต่นะครับ แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมไหนก็แต่ที่ใช้โปรโตคอลเป็น TCP เนี่ยจะใช้ concept นี้ ความหมายคือ TCP จะมีความน่าเชื่อถือสูงมากคือการตรวจสอบต้นทางปลายทางว่าได้ข้อมูลกันแน่นอนนะครับส่วนคำว่า connection less เนี่ย นะครับคล้ายๆแบบนี้อันนี้เป็น source เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นปลายทาง destination เหมือนเดิม ถ้า connection less เนี่ยต้นทางส่งหาปลายทางไม่ว่าจะเป็นแอปไหนก็แต่นะครับ ส่งอย่างเดียวปลายทางตอบไม่ตอบไม่ได้มีความสนใจเลยทั้งสิ้นนะครับอาจจะมีการส่งไปตอบกลับบ้างแล้วแต่นะครับอันนี้ก็ต้องการ speed ที่ไวเพราะฉะนั้น UDP ใช้ concept นี้ เอาง่ายๆคือข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน TCP เนี่ยความน่าเชื่อถือสูงมากๆแต่ speed ช้ากว่านะครับ ส่วน UDP ความน่าเชื่อถือน้อยกว่าแต่ speed เร็วกว่าไวกว่าโอเคนะครับ ทีนี้ขอพูดถึง TCP UDP อีกนิดนึงคือเราพูดแอปพลิเคชันข้างบนเนี่ย นะครับจะมีพูดถึง โปรแกรมต่างๆเช่นTelnet ใช่ไหมครับ MSN Skype อะไรก็ว่าไป นะครับ โปรแกรมอื่นๆแล้วแต่ จะมีการระบุว่าใช้ port ข้างในด้วยเช่นเมลนะครับในตัวอย่างเช่นถ้าผมใช้ เว็บจะใช้ TCP port 80 โอเคไหมครับคำว่า port number แต่เพราะต้องมีคำว่า port number มาเกี่ยวข้องด้วย port number นะครับ เพราะฉะนั้นจะบอกว่า transport layer เนี่ยจะพูดถึง TCP UDP พูดถึง port number แล้วก็พูดถึงแอปพลิเคชัน เอาง่ายๆพอคุยถึง network เนี่ยต้อง set IP address นะครับ set routing นะครับที่เราเป็นแอปพลิเคชันว่าโปรแกรมในหนังเนี่ยจะใช้เป็น TCP UDP port number เท่าไหร่ ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยคุ้นเคยตัวนี้ TCP/IP ถูกไหมครับ ถูกไหมนะครับ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้นกว่าเดิม เวลาเราพูดถึงตัวแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมบางโปรแกรมเนี่ย นะครับเอาง่ายๆถ้านี่เป็นเครื่องผมเป็นโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งถูกไหมครับ จะต่ออินเทอร์เน็ตตรงไหนก็แต่นี่เป็นอินเทอร์เน็ตนะ ผมจะให้ดูว่าตรง TCP ตรงนี้อยู่ยังไง สมมติที่เป็นเว็บนะครับ เว็บเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์หนึ่ง สมมติเป็น jodoi.com แน่นอนเว็บเซิร์ฟเวอร์ต้องเปิด TCP port 80 ไว้โอเคไหมครับ อันนี้คือ destination โอเคไหมครับ อันนี้เป็น source source คือ PC ของผมนี่เอง เพราะฉะนั้น ถ้าผมต้องการเปิดเว็บสักเว็บหนึ่งหมายถึงว่าต้องเปิดเบราว์เซอร์เป็นเว็บ client ขึ้นมานะครับ เว็บ client นะครับเว็บ client ขึ้นมา อันนี้คือต้นทางไปที่ปลายทาง ปลายทางเนี่ยคือ IP IP หนึ่งเจอเลยครับเนี่ย เป็น IP IP หนึ่งเห็นไหมครับ port หนึ่งก็ต้องเปิดไปตรงนี้ ไป get กลับมาเห็นไหมครับ ด้วย TCP เห็นไหมครับ ตรงนี้ port ต้นทางก็เป็น port 1000 ก็ได้สมมุติ ถ้าผมต้องการเปิดอีกเว็บหนึ่ง google.com ก็ TCP เหมือนกัน port 80โอเคไหมครับ ผมต้องเปิดอีกเบราว์เซอร์หนึ่งขึ้นมา อันนี้ port 1001 อันนี้ตัวนี้ google.com ตรงนี้นะครับ อันนี้คือคำว่า port number port 80ใช่ไหมครับ เพราะนั้นพอพูดถึง transport layer เนี่ยสิ่งที่ต้องรู้คือว่าใช้เป็น TCP UDP เห็นไหมครับเขาบอก port number เท่าไหร่ด้วย port number นี่อิงตามแอปพลิเคชันที่ใช้งานว่าจะเป็นเว็บเป็นเมล ถ้าเว็บก็ port 80 เมลก็ port 25 ตัวอย่างเป็นต้น ถ้า DNS port ไหนครับ จะมีทั้ง TCP และ UDP port 53 เป็นต้น โอเคไหมครับ ก็หวังว่าวันนี้คุณได้ความรู้ไปพอสมควรนะครับ ก็เน้น transport layer พูดถึง TCP UDP โอเคไหมครับจำแค่นี้นะ โอเคนะครับ ไว้พบกันโอกาสต่อไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ